เจอน้องเคนนี่อยู่แคมป์คลองตัวนี้ท่านผู้ชมเพิ่นแต่งตัวเท่ขนาดนี้ มากับไผเด็
มากับพ่อกับแม่
โอ้
สาวสาว
โอ้ไผค่ะ
น้องสาวน้องสาว
โอ้น้องสาวมานี่น้องสาวซื้อกระแดมบ่
แม่นเด็กผู้น้อย
โอ้ซื้อกระแดมน้องเคนนี่ช่วงนี้บ่เห็นเพิ่นไปขายเครื่องอยู่ตลาดเนาะมื้อนั้นน้องนางก็ไปรอแต่ว่าบ่เห็นเพิ่นเป็นหยังคือบ่ไปขายเครื่อง
เก็บกาแฟ <laughs> ค่ะเก็บกาแฟค่ะเก็บกาแฟใส่
เก็บกาแฟบ่ได้ยินอยู่บ่เพราะว่าน้องนางบ่ได้ใส่ไมค์ตอนนี้เนาะเออ
ช่วงนี้เก็บกาแฟใกล้สิแล้วแล้วเดี๋ยวก็ลงขายเก่า
มื้อใดลงเดือนใด
อีกก็นาน
บ่เกินเดือนหน้าว่าซั่นแต่พอบ่เห็นน้องเคนนี่เพิ่นว่าไปเก็บกาแฟสวนพ่อแม่เจ้าเองบ่
แม่น
กาแฟเป็นราคาเลยเนาะก็เลย
ก็พอได้อยู่
ก็เลยบ่ได้ไปขายส้มหมูกาแฟเป็นราคา
พาน้องมันอ่าขี่รถเด่นแล้วก็สิกลับไปกินข้าวจักเพิ่นสิพาไปกินไสล่ะ
โอ้ไปดีเด้บ่เห็นไปขายส้มหมูเนาะ
แม่ไปเก็บกาแฟ
ไปดีพอไปที่นั่งกินนั่งนี่นำกันกันติความสั่งไปพี่
บ่ทันได้ย่างอยู่
โอ้สิไปย่างหล่อบ่อ่ะเที่ยวสุขโชคดีปีใหม่เด้อพ่อแม่เด้อน้องเคดี้เด้อเฮงๆ
คือกันนะ <laughs> สวัสดีปีใหม่
มื้อไหนไปขายน่ะจังสิไปดินน้ำเพิ่น
ประมาณ
โอ้ยังเป็นเดือน
ทันได้แล้ว
อันนี้ผู้ผู้ผู้หลาว
แม่นผู้นี้คนกลางผู้นี้ผู้หลา
โอ้มีกันสามคนเนาะความเห็นเนาะอ่าน้องสาวของน้องเคนนี่ท่านผู้ชมชื่อหยังแหน่
อันนี้ชื่อพิงกี้อันนี้ชื่อเจนนี่
พิงกี้เจนนี่ท่านผู้ชมน่าฮักขนาด
อ่า
เอ้าสวัสดีปีใหม่ใจนายเดี๋ยวเนาะเอ้าอ่ะนี่ขอบขอบครัวน้องเคนนี่ท่านผู้ชมเพิ่นมาเลาะปีใหม่แคมป์คลองปากเซ่เนาะตอนนี้เออน้องนามากินหม้อฮ้อน เพิ่นเอิ้นว่าหม้อจุ่มจีนเนาะหม้อจุ่มจีนเขาก็จะเลือก เขาเลือกได้ตามใจเลยไม้แบบนี้จะเป็นไม้สิบพันหรือว่ายี่สิบบาทเศร้าบาทท่านผู้ชมนี่เขาก็จะจุ่มลงแบบนี้เลย ก็จะมี มีผักมีซีนมีเห็ดมีมะเขือแบบจังซี่ท่านผู้ชม แต่ว่าเพิ่นลวกมาให้แหน่แหละเนาะลวกมาให้แหน่แบบพอสุกหน่อยหนึงน่ะ แต่เราก็มาจุ่มตืมแบบนี้ จุ่มตืมแบบนี้นี่อันนี้ผักแป้น ผักแป้นเพิ่นก็จะตัดให้แนวนี้ นี่ก็จุ่มใส่เลย แบบเราอุ่นร้อนๆอีกหน่อยหนึ่งนะท่านผู้ชม เฮ็ดใหญ่เฮ็ดหยังก็มี นะ มื้อนี้น้องนาได้กินไข่ห่างหั่ง ตามตามได้กินน่ะเนาะเลาะหาตอนนั้นไปไทยเลาะหาไข่แบบนี้บ่ค่อยมีเนาะท่านผู้ชมเนาะหรือว่าบ้านน้องนาเอิ้นว่าไข่ลูกเป็ดนี่เองเด้อ คนไทยเพิ่นเอิ้นไข่ห่างหั่งว่าซั่นอั่นอยู่บ้านเรานี่มีเกือบคุร้านเลยเดะท่านผู้ชมบ่ว่าจะเป็นอ่า อ่าถนนคนเดินหรือว่างานวัดต่างๆก็จะต้องมีไข่ลูกแบบนี้ นี่ไข่ลูกเป็ดเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะแต่ว่าบ้านเราจะบ่ได้ปอกให้เดะ อาน้องนาเห็นอยู่เวียงจันทน์นี่แม่นเขาเจ้าจะปอกเนาะอันนี้แม่นน้องนาอยู่ลาวใต้อยู่เวียงจันทน์เพิ่นจะปอกแล้วก็หวดแจ่วแบบแจ่วซีฟูดน่ะท่านผู้ชมหม้องที่น้องนามานั่งกินหม้อฮ้อนตอนนี้เพิ่นเอิ้นว่าถนนคนเดิน หรือเอิ้นว่าตลาดมืดแคมป์ของท่านผู้ชมอ่าก็จะตั้งอยู่แคมป์ของใจกลางเมืองของเมืองปากเซเลย เมืองปากเซแขวงจำปาสักเด้อไผเข้ามาเที่ยวลาวใต้ ก็จะมีที่พักเลยอยู่แคมป์ของท่านผู้ชมแล้วก็ ไผมีลูกมีหลานก็พามาขี่รถแบบนี้ได้ท่านผู้ชมอ่าน้องนาจะนั่งติดกับแม่น้ำของเลยตอนนี้ อ่ารถแบบนี้ ก็จะพ่วม ก็จะพ่วมฮิตเลยตอนนี้ในตอนนี้เนาะมาเที่ยวกับไผเนาะ
มาเที่ยวกับเอื้อย
กินนำกันบ่ ฮะ มาแม่มากินนำกัน
กินโลดบ่เป็นหยัง
มาแต่บ้านใดเด้
สารวัตร
โอ้มาแต่สาละวันพู้นน่ะข้อยก็คนสาละวันเด้อ พ่อข้อยคนสาละวันนะฮะ เอาโชคดีปีใหม่เด้อ สาวสาละวันท่านผู้ชมนี่แหละก็จะเป็นแบบ อ่า โต๊ะแบบนี้ให้เราเลือกนั่งได้แบบตามใจเลยท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นยาวๆไปเลยเนาะ นี่ เราจะนั่งหม้องใดก็ได้เด้อเพิ่นเอิ้นว่าโต๊ะรวมนั่นเองเนาะ นี่จะบ่แม่นโต๊ะของอ่า เฉพาะร้านเดะท่านผู้ชมที่เช่านี่ก็จะเป็นแบบว่า เอ่อเช่าจ่ายแบบเป็นเดือนเนาะ อ่าก็จะมีทุกวันเลยนับแต่เวลาสี่โมงหาเที่ยงคืนเลยเนาะก็จะนั่งแบบนี้ได้ นี่ อ่ะเดี๋ยวน้องนาขอกินหม้อร้อนก่อนจะพาท่านผู้ชมย่างเลาะไปเบิ่งแต่ละร้านว่าตลาดกลางคืน ช่วงนี้จะเป็นแบบใดเนาะแต่ว่าตามที่น้องนาเบิ่งก็ครึกครื้นเป็นพิเศษท่านผู้ชมเพราะว่าช่วงนี้เขาเจ้าเที่ยว ฉลองปีใหม่สองพันยี่สิบห้าท่านผู้ชมนี่โชคดีปีใหม่เบิดทุกท่านเด้อนี่เดี๋ยวน้องนาพา ย่างเลาะเบิ่งแต่ละร้านจะมีแม่ค้างามงามแม่ค้าพ่อค้าหล่อๆเลยท่านผู้ชมอ่ะ เดี๋ยวขอตัวกินหม้อร้อนมากิน นี่แจ่วหม้อร้อนเรา อ่ะ กินนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ ขายดีบ่ อ่า จนเกลี้ยงเนาะมื้อนี้
ก็เลยเฮ็ดยาวส่ำ
อ่า ร้านหมูอบโอ่งสี่อ้ายน้อง โอ้ อบโอ่ง หมู ระเบิดหม่าล่า หอย
หอยยังวะ หอยลวกจ้ำแจ่ว
โอ้ เป็นหอยลวกจ้ำแจ่ว ป๊า หอมขนาด มะเขือใส่หมูบ่เอื้อย
แม่น
อา โดย อ่ะ แต่แนวแซ่บแซ่บเด้ยหม้องนี้ มีฮอดแซลมอนท่านผู้ชม อันนี้มันตำปลา
เอาบักเด่นมานะ
ตำปลา เออ
หั่นหมกป่าแสบทุกอย่างเด้อ
อ๋อ แซ่บทุกอย่าง
คนตำกะแซ่บ
คนตำก็แซ่บ เย้อ ว้า ปลาแดก
คลิปจะหอนเพชรลุกของเขาเด้อ
โอ้ ติดตามทุกช่องทางเด้อน้องเพิ่นว่า ชื่อหยังน้อ
ซื้อหมู
ชื่อสาวมุก
แม่
สาวมุก เอ่อ เรียนอยู่บ่
ออก
ออกแล้ว
แม่
มาเป็นแม่ค้าขายตำส้มตอนนี้ ร้านเจ้าอยู่หม้องใดนี่
อยู่หันแคมของร้านแคมของหันหมองค่ะ
ร้านแคมของ โอ้ นี่บ่ร้านเอื้อยหมอกฟ้า อ๋อ คนดังเด้ท่านผู้ชม ลืมเบิ่งป้าย ตำส้มหมอกฟ้า นี่ โสดบ่ สาวมุก นี่สาวหยัง
ตาดอกไม้
โอ้ ชื่อเป็นตาหอมขนาดท่านผู้ชม ดอกหยัง ดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบก็ได้ ดอกหยังก็ได้
<laughs> อา ดอกกุหลาบ สาวดอกกุหลาบ โอ้ นี่ส้มผัก โอ้ ร้านหมอกฟ้าจะใส่ส้มผักแบบสูตรไทยเลยเนาะ
แม่น
ตำปลาเพิ่นจะใส่ส้มผักนำท่านผู้ชม อืม เส้นแก้วเด้เนาะ เส้นแก้วแล้วก็บักหุ่งแด่ เออ ครกเท่าใดเดะ
ตำทะเลโคกแสนหนึ่งตำปลาโคกหาสิบ
โอ้ ตำปลาครกเก้าสิบบาท ตำทะเลครกร้อยสี่สิบบาทเนาะ ประมาณนี้ อ่ อ่า อ่าขอบใจเด้อบ๊ายบายกล้องแน่ โดย <laughs> เอ้ อ่ะบรรยากาศรวมๆท่านผู้ชมตอนนี้เวลาเก้าโมงแล้วเด้นี่ คนเขาก็ยังแบบนั่งเล่นจิบๆโซโอ้ลมกันเล่นเนาะ ก็จะเป็นบางร้านก็จะมีเพลงแถวอ่าแถวน้องนายืนก็จะมีมิดแด่เนาะเพราะว่า ย้านเสียงรบกวนก็เลยย่างมาแถวนี้นี่ บรรยากาศรอบๆแถวพู้นก็จะแบบเพลงดังๆเลย มีกะแล่มมีน้ำปั่นเสื้อผ้ากิฟต์ช็อป ปิ้งข้าวเหนียวตำส้ม อ่ายำหม้อร้อน มีครบเบิดเด้อ ติ่มซอกติ่มซำอาหารจีนอาหารลาวอาหารเวียด อืม มีฮอดไข่นกกระทาพู้นน่ะท่านผู้ชมขั่วหมี่ นี่อยู่ไสก็ต้องมีลูกชิ้นแบบจั่งซี้ตำบักกล้วยโอ้ คิดอยากเดะเนาะตำบักกล้วยเนาะ แต่ว่าอิ่มแรงแรงเดะ อันนี้ก็ไข่ไข่ห่างห้างไข่ไก่ อืม ร้านนี้หอมขนาดเขียบหมูปิ้งเอ็น <laughs> ขายดีบ่
ไปดี
บ่ได้ขาย
เออพอได้ขายเนาะมื้อนี้เนาะปีใหม่เนาะเอื้อยเนาะ อ่า
แม่น บ่ได้ขายไป
ปิ้งหมู
อ่าปิ้งหมู
โดย ปิ้งหมูตำส้มเนาะ
ปิ้งหมูตำทะเล
โดย เอื้อยมาแต่จักโมงเดะมาเปิดร้าน
สามโมง
โอ้สามโมงแลงเนาะ
แม่น
บางคนเพิ่นก็มาสี่มาห้าก็แล้วแต่เนาะเอื้อยเนาะ
แม่น เรามาจัดเมี้ยนแล้วก็แล้วแล้วก็พอได้นั่งโลด
โอ้มา
พอได้นั่งท่าแขก <chuckles>
เออเอื้อยมามาจัดไว้เด้เนาะ
แม่น
เออขิงไฟ
เออแซ่บปิ้งเอ็น
อา โดย อ่ามื้อหน้ามาอุดหนุนเด้อเอื้อยเด้อ
เจ้า <laughs>
โด ย เจ้าเจ้าแปลว่าค่ะท่านผู้ชม ค่ะภาษาไทยเนาะ เนาะ ใครอยากเอาเครื่องดื่มอาหารเข้ามากินเพิ่มเติมก็ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ เพราะว่าจะเป็นร้านรวมๆจั่งซี้เนาะเอาเข้ามาบ่เป็นหยัง แต่ว่าคันดีแท้ก็เอามาอุดหนุนเพิ่นนั่นแหละเนาะ นี่แบบจั่งซี้นี่ไผกินแล้วก็ อนามัยเองได้ท่านผู้ชม นี่ใส่ถังขี้เหงื่อแบบนี้เนาะ ส่วนหลายถ้วยบ่วงที่รองก็จะเป็น เป็นโฟมเนาะอ๋อ <laughs> โอ้สาวมาแต่บ้านใดนี่ แก้งเกิ้งเนาะอ๋อเคยเบิ่งบ่ ติดตามอยู่เนาะเพิ่นทักทายกล้องโดยทักทายท่านผู้ชม เอาโชคดีปีใหม่เด้อ นี่ข้าวโพดอบเนยท่านผู้ชม นี่มีแต่แนวแซ่บๆ อันนี้แม่น อ่า หมี่ห่อข้าว หมี่ห่อข้าว อันนี้ก็จะแปลกเนาะ แบบตกแต่งร้านงามขนาด ร้านเจ๋งเมโลรี่ อื้อ เสื้อผ้าก็มีแต่งามงาม ส่วนหลายก็จะเป็นสินค้าไทยท่านผู้ชม ที่เพิ่นเอามาเสื้อผ้า กิฟต์ช็อป โอ้ นี่แม่นหน้าฉากถ่ายรูป สบายดีปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า นี่ จะจัดหน้าฉากแบบลาวลาวแนวนี้เนาะ ใส่เฟือง เฟืองนั่งถ่ายรูป ฮะ สำหรับมื้อนี้น้องนามากินหม้อร้อน ผู้ใดเห็นน้องแคนดี้ก็เลยถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่าเพิ่นไปจั่งใดมาจั่งใดคือบ่เห็นมาขายส้มหมู ว่าเพิ่นบ่สบายบ่หรือว่าแนวใดเนาะ ก็ได้สอบถามน้องเพิ่นไปแล้วว่าช่วงนี้เพิ่นเก็บกาแฟก่อนว่าซั้น เก็บกาแฟแล้วประมาณเดือนที่สองเพิ่นว่า เดือนที่สองก็คือเดือนกุมภาเนาะ เพิ่นจะลงตลาดขายส้มหมูคือเก่าว่าซั้น เอ้า สำหรับมื้อนี้บ๊ายบายเด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนี้แคมป์ของปากเซ ตลาดกลางคืนหรือเอิ้นว่าถนนคนเดินเด้อ เข้ามาเที่ยวก็มากินข้าวนั่งเล่นชิลได้เนาะ จะเปิดจนฮอดเที่ยงคืนเลย สำหรับมื้อนี้บ๊ายบายเด้อท่านผู้ชมเด้อ สบายดี เมื่อกี้นี่น้องนานั่งอยู่นี่เนาะ บ๊ายบาย เสียงเพลงหลายเลยแถวนี้